Lonely in the shadows.
ต่อสู้รับสกิน Prestige Pantheon เลือกรางวัลปราบบอสเพื่อรับรางวัลใหญ่ ผมเลือกเป็นโทเค็นแล้วกัน กิจกรรมนี้มีชื่อว่าปฏิบัติการลับ สามร้อย มันคืออะไรวะเนี่ย อ๋อ บอสมี เอช พี สามร้อย <laughs> โอเค เดี๋ยวมาดูข้อมูลการเล่นก่อน ระยะเวลาอีเวนต์ถึง ยี่สิบแปด เมษายน วิธีใช้งานก็ หนึ่ง โจมตีใส่บอสจน เอช พี หมดเป็นศูนย์เพื่อรับแจ็คพอต บอสจะมี เอช พี อยู่ สามร้อย การกำจัดในครั้งที่ หนึ่ง ครั้งแรกผู้เล่นจะได้รับรางวัลใหญ่ดังนี้ก็คือ Prestige Pantheon หรือว่า เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด โทเค็น การกำจัดบอสในครั้งที่ สอง ขึ้นไปผู้เล่นจะได้รับรางวัลใหญ่ สาม ชิ้นดังนี้ก็จะมีเลือกสกิน Legendary บวก Exclusive Pack กับ สองร้อยยี่สิบสอง โทเค็น สอง ใช้ อาร์ พี เพื่อสร้างความเสียหายแด่บอส โจมตีปกติใช้ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า อาร์ พี สุ่มความเสียหายตามนี้ และแถมฟรีไอเทม หนึ่งใน สาม ชิ้นดังนี้ สอง ออฟ หนึ่ง ออฟ แล้วก็ ห้าสิบห้า โทเค็น โจมตีด้วยสกิล เจ็ดร้อยแปดสิบแปด อาร์ พี สุ่มความเสียหายเยอะกว่าเดิม และแถมฟรีไอเทม หนึ่งใน สาม ชิ้นดังนี้ เจ็ด ออฟ สองร้อยยี่สิบสอง โทเค็น แล้วก็สุ่มสกิน epic สาม โอกาสทำคอมโบ หกร้อยหกสิบหก อาร์ พี หลังจากโจมตีด้วยการโจมตีปกติ หรือโจมตีด้วยสกิลในทุกๆครั้ง ทำคอมโบจะสร้างความเสียหายและได้รับรางวัลเหมือนกันกับการโจมตีแบบโจมตีด้วยสกิล เพียงแต่ใช้ อาร์ พี น้อยกว่าเท่านั้นเอง อัดเป็นคอมโบแรงคูณสี่ ใช้ หกร้อยหกสิบหก อาร์ พี จากเดิม เจ็ดร้อยแปดสิบแปด ไป ยืนยัน ปุ๊บ อัดเป็นคอมโบ เลือดบอสลดลง สี่สิบ หน่วย และได้รับ สองร้อยยี่สิบสอง โทเค็น สี่สิบ นี่น้อยสุดเลยนะเนี่ย เดี๋ยวลองอีกทีดิ ปุ๊บ ลดเท่าไหร่ อุ้ย ได้มา เจ็ด ออฟนะ ลดลงอีก สี่สิบ ใช้ไปแค่ เจ็ดร้อยแปดสิบแปด ได้มา เจ็ด ออฟ ประหยัดไปตั้ง พัน อาร์ พี มาอีกครั้งเดียวก็พอละ ปุ๊บ ได้อะไร สองร้อยยี่สิบสอง โทเค็น หุย เลือดบอสลดไปตั้ง แปดสิบ ถ้าดวงดีนี่อาจจะลดทีเดียว สามร้อย ก็ได้นะ ประวัติการเล่นใช้ อาร์ พี ประมาณ สองพัน นิดๆ ได้มา เจ็ด ออฟ แล้วก็โทเค็นเกือบ ห้าร้อย โอเค และนี่ก็คือวิธีเล่นกิจกรรมปฏิบัติการลับ สามร้อย ก็หากใครที่อยากได้สกิน Pantheon ทอง หรือว่าออฟกับโทเค็นก็สามารถไปเล่นกิจกรรมนี้ได้ แล้วแต่ดวงด้วยนะว่าจะสุ่มได้อะไร ระยะเวลาของกิจกรรมนี้ก็ถึงวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน เราจะเล่น Xayah นะครับ Xayah สกินใหม่ rune ก็ใช้ rune Sorcery นะครับ คิวตัวเป็น Summon Early ส่วนสองเป็นสาย Inspiration นะครับ พร้อมกับสกิน Arcana Xayah เฮ้ย ยี่เหรอ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวมามามาผมไปรับ
I really hate anyone who's not me. Or Rakan.
โอ้ย โซลกาก็ได้
See the enemy.
อุ้ย คุ้มมาก ไปกลับบ้านเอาของ
And time. And lots of feather daggers.
ดูทาวับ ไพ่อีกแล้ว จั่วไพ่ขึ้นมา โยนทิ้ง ฟิง เฮ้ย มา มังกร
Nature bends towards chaos. Give in or break.
โยเน่มา แต่ผมยังไม่หก โอ้โห เสียเว็บรถอีก เฮ้ย อันตีสวยมาก สวย อุ้ยเตะสวยจัด
Yay, the sky
ต่อได้นะ แอด แอดฟรีวะ ได้ปะวะ โอเค มิดท็อปสู้ยาก ต้องเดินล่างอย่างเดียวละ
We Vastaya are only half of our full glory.
มา ทำตัวน่ากิน เตะสักตัวเพื่อน ฮัลโหล
Cut off.
เกือบตาย เอ้า ต้องรีบเอาป้อมแล้วก็สวอปเลนละ โอ้ยแฟดใส่แล้ววะ เอาได้นะ ไม่มี วอร์ด
I I was born to ruffle feathers.
นี่ โอ้โอ้ยโคตรแรงเลยคนแม่ง มาเตอร์ยีมาเหรอ สวยมาก
It's just you and me.
โอ้โห ผมลงก็ได้
If our existence is everyone else's chaos, so be it.
ผมต้องรีบเอา ป้อมบนแล้วก็ไป
I'll do whatever needs to be done.
กลาง ใครมา
Just to be sure. Pin!
อุ้ย ผมอันตีหลบอันตีแอดพอดีแล้ววะอะไรวะเนี่ย เอ่ม
One snatch or
ยิเจรีเฮ้ย
or the Vastaya.
วาร์ปโชว์ด้วย เอาเอาโซลกะ ต่อได้ ต่อได้
I have the best aim in the spirit realm.
เออ <laughs> ท่าโคตรสวย
No one will block my path.
เฮ้ย มันเอามังกรอยู่ ทันปะวะเนี่ย ทำไม โอ้โห เกือบละ เฮ้ย โอ้โห คอมโบโคตรสวย
Eyeball any of
เอ่ม นิโกะ
Nature is wild and untamed, not balanced.
นิโกะ ควินมันรอดได้ไงวะ มีชิวโบนี่หว่า
Compromise is so unsatisfying.
เอ้า สกอชเผา โอ้โห อีกใน อันติเลยเหรอ ไม่ตายหรอก
Point.
มาเดี๋ยว จะไฟก็มาเดี๋ยว
Rebellion puts the fire in my blood.
เอ้ย ควอด้าวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตัวปลอมโอ้
Victors are the sole authors of history. Time to write our chapter.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มองไม่เห็นเว้ย ผมมองไม่เห็น
No one will block my path.
ฮิว ทริปเปิลเหรอ
Right.
อ้าวสโลว์ ควอด้า เอควอด้าคิว <laughs> เอ้าไม่ได้เหรอได้ เอสเฉย
Spawn were here, I'd make out with him until his
โอเคเขาหมดยอมละ
Now you're ready to prowl.
cut by a feather? So delicate.
จีจี ยังไงเลนบนสองวีสอง อุ้ยอุ้ยทีเดียวเองติดสมัยแดงตายอยู่ดีเอ้าไม่ตายวะ no เอ เลียมันรอดได้อย่างไรเกียร์หน้าเข้าไป
Sabotage takes patience and time.
มาเดมาเดผมมา อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
Sometimes I have to watch my own back. No one will block my path.
No, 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 we can fix this!
Just to be sure.
มันเอาลิฟต์อยู่ปะวะ การเรียนมาถอย
I have the best aim in the spirit realm.
Rebellion puts the fire in my blood.
อ๋อ มุมนี้ไม่ดีว่ะแม่งมีเกียร์หน้า เฮ้ยนั่นไงพูดไปทันขาดคำ
I really hate anyone who's not me. Or with off.
We did it! We knocked him over!
เอ้าควาด้า
Compromise is so satisfying.
อีกคือ เอา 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 โอ้ย เอาเด้ สวย มาก
No one will block my path.
แต่ละเฟียตีโคตรสวยอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวัง สวย นะครึ่งหลอดเลย มามังกรไฟ
They say I don't.
ดูดิ โอ้โห skill เดียว ดึง
If our existence is everyone else's chaos,
Q แล้วก็ E ทีเดียวตายอะไรวะเนี่ย แม่งโกงจัดเลยบิวนี้
I never walk
ไป ได้การเล่นกันดีกว่า
Talking to anybody about anything is never on my to-do list.
ตัวแตกเลยมี collector โอ้ยโอ้ยโอ้ย combo โอ้โหฮิวให้ไม่ทันโดน stun
Pigs.
go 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 ไปเลย เอ้า มัน ulti เอาเลยไปรอดมาละ เขากดยอมละ R fat heal จี จี